สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเอเลดี้ผีแดงอีกแล้วนะคะ กับช่วงเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันเหมือนเดิมค่ะ รายงานจากสกายสปอร์ตนะคะ บอกว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ย ก็ยังคงให้ความสนใจในตัวของลิซานโดมาติเนสกับอันโตนี่นะคะ นักเตะจากอาแจกทั้งคู่เลย โดยที่ในส่วนของแอนโทนีเองเนี่ย ต้องการโอกาสที่จะได้พูดคุยกับทางยูไนเต็ดนะเกี่ยวกับการย้ายทีม แต่มันก็เป็นข้อตกลงที่ทำได้ยากนะโดยเฉพาะว่าอาแจกเนี่ยไม่ได้อยากที่จะขายนักเตะนะ จึงมีการตั้งค่าตัวเอาไว้ที่สูงขึ้น แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้นอีก นอกจากนี้นะคะสกายสปอร์ตยังได้พูดถึงความหวังในการเซ็นสัญญากับคริสเตียนอิริคเซ่นด้วยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าข้อตกลงอะไรเนี่ยก็ยังคงอยู่กับตัวแทนของอิริคเซ่นนะแต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ การตัดสินใจขั้นสุดท้ายเนี่ยก็จะอยู่กับตัวของผู้เล่นเองนะคะ โดยที่ยูไนเต็ดเองเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการจะเร่งรัด ฟาบริซิโอ โรมาโนก็ออกมาพูดถึงกรณีของคริสเตียนอิริคเซ่นเช่นกันนะคะ บอกว่าอนาคตของอิริคเซ่นใกล้แล้วนะคะ เขากำลังใกล้ที่จะตัดสินใจแล้วว่าเขาจะเลือกสโมสรไหนนะ คาดว่าอีกไม่กี่วันคงจะได้รู้กัน ตอนนี้นะคะเบรนท์ฟอร์ดเองก็ยังคงมีความหวังในตัวของอิริคเซ่นนะส่วนสเปอร์เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะปล่อยจอยไปแล้ว โรมาโนยังได้บอกอีกนะคะ ว่าตอนนี้ฟูลแลมได้ส่งข้อเสนออย่างเป็นทางการสำหรับแอนเดรียสเปเรล่าแล้วนะคะ ด้วยราคาประมาณ สิบ ล้านยูโรรวม add-on แล้วนะ แมนยูไนเต็ดเนี่ยพร้อมที่จะยอมรับข้อเสนอนี้เลยแหละ แต่สุดท้ายแล้วก็ยังต้องรอให้ตัวนักเตะเนี่ยมาตัดสินใจขั้นสุดท้ายก่อนในสัปดาห์หน้านักข่าวจากบราซิลก็มีรายงานเพิ่มเติมนะคะ ว่านอกจากฟูลแลมแล้วเนี่ยยังมีสโมสรอื่นๆอีกที่แสดงความสนใจในตัวของเปเรล่าด้วยเช่นกัน รวมไปถึงลียงจากฝรั่งเศส แต่อย่างไรก็ตามนะ พวกเขาจะต้องมีการขายลูคัสปาเกต้าไปให้ได้ก่อน ถึงจะมีการเคลื่อนไหวในดีลของเปเรล่าทางด้านเดลิเมลก็ระบุเพิ่มเติมนะว่าฟลามิงโกเนี่ยกระตือรือร้นเป็นอย่างมากนะคะ ที่จะรักษาตัวของอันเดรสเปเรล่าเอาไว้หลังจากผลงานตอนช่วงที่ยืมตัวมาอยู่ด้วยกันเนี่ยโอ้โหสร้างความประทับใจได้อย่างมากมาย แต่พวกเขาก็มีปัญหาในการที่จะพยายามเซ็นสัญญากับยูไนเต็ดนั่นแหละ ก็คืออย่างที่เคยรายงานไปยูไนเต็ดเนี่ยต้องการ สิบ ล้านยูโร แต่ทางฟลามิงโกเนี่ยพร้อมจะจ่ายแค่ ห้า ล้านยูโรเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันก็ไม่สมประโยชน์กันนะนะ เมื่อคืนนี้นะคะเทียหนึ่งจากสเปนก็สร้างความฮือฮาให้กับหน้าฟีด Facebook นะคะ เขาอัปเดตความคืบหน้ามานะคะ ในดีลของ frenkie de jong เนี่ยบอกว่าแมนยูเองใกล้มากๆแล้วนะคะ ที่จะบรรลุข้อตกลงกับบาร์เซโลนาอยู่ที่ หกสิบเก้า ล้านปอนด์ยังไม่รวม add-on โดยเคราร์ดโรเมโรนะคะ เปิดเผยเพิ่มเติมว่าเหตุผลที่มีส่วนที่ทำให้ดีลนี้มันล่าช้าเนี่ยเป็นเพราะว่าบาร์ซ่าเองเนี่ยมีสัญญาที่ต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับเอเย่นของเดยองนะ แต่สำหรับบาร์ซ่าในตอนนี้มันอยู่ในจุดที่ ยังไม่สามารถจ่ายได้ ยังไงก็แล้วแต่นะคะดีลนี้น่าจะปิดลงได้สำเร็จแหละ ยังไงก็รอประกาศจากสโมสรอีกทีนึงค่ะ ปิดท้ายด้วยข่าวดีๆนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับดีนแฮนเดอร์สันด้วยนะคะ ที่ได้เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาวไปเรียบร้อยอีกหนึ่งคู่เนาะ เอมี Instagram Facebook TikTok YouTube Twitter ภายใต้ชื่อ เลดี้ผีแดง ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ วางลิงก์ทุกช่องทางให้แล้วใน Description จิ้มลิงก์ได้เลย หรือใครอยากพูดคุยกับเอเป็นการส่วนตัว แอดไลน์มาค่ะที่ แอท เลดี้ เก้าเก้า ทุกคนมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ